สีมาขอลาออกค่ะ
สีก็รู้กฎของพี่ดีนี่มีแต่เข้าแต่ถ้าอยากจะออกมันก็ต้องออกอย่างร่างไร้วิญญาณ
คือ เสี่ยไว้ใจสีได้นะคะ สีจะไม่เอาเรื่องภายในออกไปพูดข้างนอกแน่นอน แต่ว่าสีทนอยู่ต่อไปไม่ได้จริงๆค่ะเสี่ย
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ สีจะไปคิดมากทำไม สีคนเรามันต้องมีเรื่องบ้างชีวิตมันจะได้มีสีสัน
ที่แรกเนี่ยสีก็พอทนได้ แต่ตอนหลัง ที่อีจันเนี่ยมันเอาอีมาลีมาประเคนให้เสี่ย แล้วเสี่ยก็ไปแต่งตั้งให้มันมาเป็นสนมเอก หลังจากนั้น อีสองคนนั้นเนี่ยมันตามลาวีสีไม่เว้นแต่ละวันโดยเฉพาะอีจัน
แต่เท่าที่พี่รู้มา สีก็ไม่เอาใคร แล้วสีก็ไปแข็งข้อกับจันเขาด้วยจันเขาเป็นรุ่นใหญ่ สี สียอมยอมเขาบ้างก็ได้ทุกอย่างมันจะได้จบ
ที่นี่มีแค่สองคนเท่านั้นล่ะค่ะที่สีจะยอม ก็คือเสี่ยกับซอ แต่นอกนั้นสีไม่ยอมก้มหัวให้ใครทั้งนั้น
<laughs> ดี พี่ชอบคนแบบนี้ สี เอาอย่างนี้ไหม สีก็ไปหาตัวเด็ดๆมาให้พี่สักคน เอามาประเคนพี่ ถ้าพี่ถูกใจ พี่จะแต่งตั้งให้เป็นสนมเอกแทนมาลี ส่วนสี พี่จะให้เป็นแม่คุมที่นี่แทนจัน โอเคไหม อ่า อ่ะ
สีมาขอพบครับเสี่ย
เข้ามา
เข้ามา
คือเมื่อวานนะคะ เมื่อวานที่ เสี่ยบอกว่า ให้สีไปหาตัวเด่นๆให้เสี่ย แบบเนี้ย เสี่ยชอบไหมคะ
เอา พี่จะเอาคนนี้